ชีวิตครับ มีไปบ่เบส มันเป็นภาษี อาจจะเกโซได้
นะครับ
ผู้ไทนานาชาตินะพี่น้อง
เดี๋ยวว่า
กำลัง test เสียงอยู่นะคะ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่
วันนี้ค่ะมาในชุดสาวผู้ไทยกาฬสินธุ์นะคะ
ขอบคุณครับ เบิ่งคนล่องเครื่องครับพี่น้องครับ บรรยากาศกำลังเตรียมการเตรียมงานครับ จัดเตรียมครับวันนี้จัดเตรียม จัดเตรียมครับจัดเตรียม บรรยากาศเตรียมการเตรียมงานครับพี่น้อง ผู้ไทยนานาชาติ อำเภอเขาวงครับจังหวัดกาฬสินธุ์ บรรยากาศตอนบ่ายๆครับบ่ายๆ ตอนบ่ายๆนิดหน่อยครับ เตรียมการเตรียมงานอยู่ ครับ
บนเย็นไหมครับ
สุดยอดมากครับเตรียมการเตรียมงานเพื่อน บรรยากาศตอน
ช่วงล่างมา
อ่าบ่ายสองโมงครับสองโมงกำลังเตรียมกับเตรียมการเตรียมงานอยู่ นะ ขบวนกันเริ่มทยอยเข้ามาครับ ครับนะ เป็นบรรยากาศภายในงานครับพี่น้อง แดดฮ้อนครับมื้อนี้ แดดค่อนข้างสิฮ้อน
โอเคครับ ทีมทีม
คือจะเคยเห็นเจ้าอยู่บนไหนนี่เคยเห็นอยู่ไหน
เอ่อทดสอบหนึ่งสองสาม
ครับ ผมอยู่มุกครับ
เสียงดีปานนี้ว่าท่านไหนอยู่บ่ครับ
อ๋อครับ เอายังครับ
อะไรเนี่ย
หนึ่งสอง
นะครับ ขอมอนิเตอร์คีย์บอร์ดนะครับ
เฮ้ยถ่ายวิดีโอแกหน่อย
เอา
ไปถ่ายที่ล่ะ
ครับ สามตัวครับ
เขาเทสเสียงอยู่ นั่นแหละ โอ้ถืออ๋อพี่กายจะพายไปนี่เออเนาะ ต้องไปหามั้งต้องไปหา
ทดสอบขอไม่เพิ่มนะครับ
อันปีกายนี่จะไปถ่ายอยู่ตอนตอนหากบอกหรือว่าถ่ายตรงนี้เหรอ
อ่าจะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ครับ
ไปจะไปพุ่นเหรอ เอาปีกายบ่
โลโล
เอาปีที่แล้วนำไปถ่ายตามทาง
โล เฮเฮ
ก็คือมันจะได้
เฮเฮ
เป็นการแสดงวิถีชีวิตชาวผู้ไทครับ ผู้ไทอำเภอเขาวง คุ้มต่างๆครับพี่น้อง เพิ่นเอามาแสดงแล้วก็ เอามา ให้พี่น้องได้เบิ่งวิถีชีวิตชาวผู้ไทสมัยแต่กี้แต่ก่อนครับพี่น้อง เข็นหูก หิ้วฝ้ายนี่ครับ แต่พ่อแต่แม่ เราก็สิเห็นอยู่เรื่อยครับ ช่วงหลังๆมานี้บ่ค่อยเห็นครับ นอกจากเป็นการเป็นงานตามเทศกาลต่างๆนี่ล่ะครับจั่งได้เห็นผมก็ได้ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ งาน ผู้ไทนานาชาติครับอำเภอเขาวงครับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ครับ เป็นการแสดงวิถีชีวิต ชาวอำเภอเขาวงครับ งานเพิ่นจัดขึ้น สิบเก้าถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เอ้ย หกสิบแปดนี่นะครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ กำลังเปิดงานมื้อแรกครับ ผมก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง เป็นวิถีชีวิตชาวผู้ไทย เข็นหูกเข็นฝ้ายนี่ ฝ้ายก็ฝ้ายปลูกฝ้ายต่ำนี่เด้พี่น้องครับ เป็นฝ้ายแบบ ปลูกไว้ ฝ้ายแบบโบราณโบราณเป็นสี อ่ อ่า สีขาวแล้วก็สีเนื้อๆนะครับ มีข้าวมีกระติบข้าว เป็นการแสดงวิถีชีวิตชาวผู้ไทครับพี่น้อง ครับ ข้าวเพิ่นก็เป็นมัดเป็นมัด โอ้ คักอีหลีเพิ่นจัดการจัดงาน เป็นบรรยากาศตอนบ่ายบ่ายตอนกลางวันครับ
อ่าไวเลสตัว
อีกจักหน่อยก็สิเดินไปทาง อ่า ขบวนแห่ครับ เพิ่นสิตั้งขบวนแห่อยู่อีก
ชูชู
อ่า เส้นทางเส้นหนึ่งครับ เดี๋ยวผมสิเก็บภาพบรรยากาศมา
ทดสอบ
ฝากพี่ฝากน้องอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง
ทดสอบ ตัวนี้ครับตัวนี้